สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการ ตอบคำถามของสมาชิกที่สอบถามผมเข้ามานะครับ ผมก็เลยเอามาทำคลิปให้ท่านดูกันเลยนะครับ เขาต้องการที่จะถมดินแบบนี้นะครับ คือที่ดินเขาเนี่ยมันอยู่ติดถนน ในพื้นที่ตรงนี้คือที่นาของเขานะครับ ถนนเนี่ยมันสูงกว่าที่อยู่เยอะนะครับ คราวนี้เขาต้องการที่จะถมดินให้เสมอถนน จะต้องมีหลักเกณฑ์ในการเว้น slope ยังไง เว้นระยะเท่าไหร่ slope มันมีปัญหา มันสร้างปัญหาอะไรบ้าง ดูแล้วท่านก็จะได้เข้าใจเลยว่าทำไมเราต้องเว้น slope คราวนี้ส่วนที่จะต้องถมสูงจากถนนเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ผมไม่ พูดถึงนะฮะ เพราะว่ามันมีข้อบัญญัติอยู่หลายอย่างนะฮะ ท่านจะต้องไปสอบถามหน่วยงานท้องถิ่นนะฮะว่าเราถมดิน ได้แค่ไหนสูงเท่าไหร่ แต่ผมจะมาอธิบายเรื่องของ slope ปัญหาของ slope แล้วก็ผมจะเพิ่มเรื่องของงานรั้วนะฮะ เพราะว่า ผมเชื่อว่าท่านเจอกันเยอะที่ทำรั้วแล้วรั้วมันสไลด์รั้วมันผายออก ผมเอาว่า เราถมดินเท่ากับความสูงของถนนสันถนนก็แล้วกันนะครับ พอท่านเช็คระดับแล้ว ความสูงของดินที่ท่านต้องการจะถมเนี่ยมันสูงอยู่สามเมตร ผมสมมุติว่านี่คือแนวที่ดินของท่านนะครับ เช็คความสูงได้ สามเมตร คราวนี้ระยะที่ท่านจะต้องเว้น ก็คือสามเมตรเช่นกันนะครับ วัดจากในแนวที่ดินของท่านมาเนี่ย ถึงแนวนี้ สามเมตรเช่นกัน นี่คือแนวที่ท่านต้องหยุดถมนะครับ slope แบบนี้นะฮะ มุมตรงนี้คือ สี่สิบห้า องศา ระยะตรงนี้ของใครวัดขึ้นไปเนี่ยท่านต้องการถมสูง สอง เมตร ท่านก็วัดระยะของตัวนี้มา สอง เมตร เช่นกัน ระยะที่เราจะถมดิน สมมุติว่าท่านถมที่ของท่านแปลงนี้ อยู่ข้างๆเป็นทุ่งนาหมดเลย ไม่ได้ติดกับใคร แต่ท่านเป็นคนไปถมเป็นเจ้าแรก จะต้องให้ได้มุมเอียงอยู่แบบนี้นะครับ สี่สิบห้า องศา ทุกด้านนะครับ สามด้านเลย ด้านนี้เราไม่มีปัญหาเพราะว่าเราถมแล้วเรามายันกับถนนนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดให้มันใหญ่ขึ้นนะ แต่ผมสลับด้านนะครับ หลักเขตที่ดินของท่านอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ท่านต้องการที่จะถมสูง ระยะตรงนี้ของท่านคือสูง สอง เมตร ผมเอาแค่ สอง เมตรนะครับ วัดจากแนวที่ดินของเราย้อนกลับไป สอง เมตรเช่นกัน ถมสูงเท่าไหร่ ระยะล่นเข้าไปเท่ากับความหนาที่ท่านถมดิน ส่วนของถมดินในขั้นเผื่อดินฟู เผื่อดินยุบเนี่ยอันนั้นคือท่านคุยเอานะครับ ผมไม่ลงรายละเอียดเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านถมขึ้นมา ในระดับนี้ นี่เมื่อฝนตกลงมาบ่อยๆนะครับ นี่ ฝนมันจะชะล้างให้ส่วนของตรงนี้ ที่เราถมเกินลงมา มันจะไหลทะลักมาอยู่ที่แปลงนี้นะครับ ดินของท่านจะหายลงมาอยู่ในแปลงนี้ด้วยน้ำฝนที่พาลงไป มันก็จะไปหยุดค้ำกันเนี่ยก็คือตรงประมาณ สี่สิบห้า องศานี่แหละนะครับ ฉะนั้นท่านไม่จำเป็นต้องถมเกิน ถ้าถมเกินปัญหาคือถ้าเจ้านี้เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการดิน ดินตัวนี้สร้างปัญหาให้เขา คุณต้องมาเก็บกลับ และตัวนั้นจะยาก ความวุ่นวายจะเกิดนะครับ ผมสมมุติว่าผมให้จุดตรงนี้ คือจุดหมุนจุดวงเวียนนะครับ แล้วผมกางขาวงเวียนออกมา แล้วผมตีเส้น รัศมีวงกลม แนวเส้นสีแดงตัวนี้ เห็นไหมฮะ ที่ผมบอกว่าตรงนี้สองเมตร ตรงนี้สองเมตร ตัวนี้คือรัศมีของวงกลม เวลามันจะสไลด์ ดินมันจะสไลด์ตามแนวนี้นะครับ อันนี้ในกรณีที่เราถมทิ้งนะครับ โดยที่เราไม่ได้มีรั้วกั้น คราวนี้เดี๋ยวผมจะวัดเพิ่มเติมลงไปในนี้เลย เดี๋ยวจะทำรั้วกั้นดินลงไป กั้นเป็นกำแพงกันดินแบบนี้ แล้วก็ มีคานคอดิน มี รั้ว แล้วต้องการที่จะถมดินลงไปในนี้นะครับ โดยที่ตรงนี้ท่านก็ทำมาอย่างดีเลย ตีเข็มลงไปอย่างดีเลย ตีเข็มลงไปลึกลงไปอีก คราวนี้ในกรณีที่มีสมาชิกถามมาก็คือแบบนี้แหละนะครับ เขามีรั้วกันดิน เขามีเข็ม เขาสร้างรั้วแล้ว แล้วเขาถมดินลงไปเต็มแล้ว แต่ต้องการที่จะใช้ประโยชน์ ต้องการจะวางแท้งน้ำในบริเวณตรงนี้ เขาต้องการจะเทเป็นฐานปูน แล้วก็วางแท้งน้ำบนนี้ เขาต้องการจะวางแท้งน้ำเรียงกันไป สองสามลูก สอบถามผมว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง ด้านนอกของเขาเป็นคลองมีน้ำนะครับ บางช่วงก็มีระดับน้ำสูง อยู่ถึงตรงนี้ ผมไม่แนะนำให้มีการเทเทปูนอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ แท้งน้ำของท่านถ้าเกิดว่า ท่านบรรจุน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตร หมายความว่าน้ำหนักมันก็คือ หนึ่ง ตัน ในหนึ่งลูกนะครับ ฉะนั้นวางเรียงกันหลายลูก น้ำหนักมันก็จะหลายตัน เราไปเพิ่มน้ำหนักให้ดิน ดินก็จะยิ่งสไลด์ออก แล้ว มาดันอยู่กับตัวรั้วของท่าน ถ้ารั้วของท่านตรงนี้ทำไม่ถูกหลักไม่ดีพอ รั้วพัง ซึ่งเห็นมาเยอะมากแล้วนะครับ แต่เดี๋ยววิธีการว่าทำไมรั้วพังทำไมรั้วสไลด์เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อเนื่องจากนี้ ปัญหาของท่านใส่โหลดลงไปแล้ว แล้วดินมันจะสไลด์ออกมันจะเกิดเมื่อไหร่ เกิดเมื่อน้ำแห้ง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าระดับน้ำของท่านขังอยู่แบบนี้ตลอดเลยไม่พังนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะดันไว้ให้ น้ำมันจะดันไว้ รั้วของท่านจะไม่มีปัญหา ดินจะไม่สไลด์ แต่เมื่อไหร่ที่น้ำมันลงมาอยู่ในระดับนี้ น้ำหาย ตรงนี้มันจะไม่มีอะไรช่วยค้ำนะครับ คราวนี้แหละโอกาสที่ ดินของท่านจะสไลด์มี หรือบางคนก็คือข้างนอกเนี่ยไม่ได้เป็นน้ำ แต่ข้างนอกเป็นที่นาของคนอื่น นี่นะเป็นนาข้าวของคนอื่น แล้วท่านก็ทำรั้ว อันนั้นยิ่งไม่ควรจะใส่น้ำหนักแบบนี้นะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะสไลด์ลงมีตลอด เมื่อไหร่ที่ฝนตกลงมายิ่งทำให้ดินของท่านอ่อนตัว น้ำหนักตัวนี้จะพาให้ดินสไลด์ออกมา คราวนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราจะอยากที่จะวางถังน้ำนี่แหละ มันจะมีวิธีแก้ไหม มีนะครับ ท่านต้องการวางแท้งน้ำนะครับ สมมุติว่าถัง หนึ่งพัน ลิตร หรือ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ลิตร ก็คือตันห้าตันหกไปแล้วนะครับงั้นถ้าท่านวางสามใบนี่ หลายตันเลยนะฮะ แต่บางคนมองโหงั้นก็ตีเข็มลงไปสัก แค่นี้ เอาหลายๆต้นเลย แต่ท่านจะเห็นว่า เข็มของท่านเนี่ยส่วนใหญ่มันยังอยู่ในแนวสไลด์อยู่เลย เห็นไหมครับ มันยังอยู่ในแนวนี้อยู่เลย มีเข็มแค่ต้นสองต้นที่ตีลงไปหยั่งลงไปในดินเดิม ฉะนั้นโอกาสที่ท่านทำแล้วใส่น้ำหนักใส่น้ำลงไปเต็มที่แล้ว โอกาสที่ชุดนี้มันจะสไลด์ออกไปทั้งยวง มีง่ายมากนะครับ แล้วมันก็จะพารั้วของท่านออกไปด้วย พาทุกอย่างออกไป เพราะมันอยู่ในแนว เฉือนตัวนี้นะครับ ฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือถ้าตรงนี้ของท่านสองเมตร ท่านต้องตีเข็มลงไปเลยห้าเมตร นะฮะ ให้น้ำหนักที่ถ่ายลงมาถ่ายลงไปสู่ดินข้างล่าง ไม่ใช่เข็ม เรามาอยู่รวมกันอยู่ในดินที่สไลด์ได้นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยนั่นคือท่านทำได้ ถ้าเกิดว่าท่านทิ้งน้ำหนักตรงนี้ โอกาสที่ดินมันจะสไลด์ออกมีอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าท่านไปวางตรงนี้ ผมสมมุติว่าเรามาวางแท้งน้ำตรงนี้ก็แล้วกัน นี่สมมุติว่าท่านขยับแท้งน้ำมาไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหม แรงที่มันถ่ายลงมา มันถ่ายลงมาแบบนี้ แรงที่จะกระจายออกมาข้างๆก็ยังอยู่ในดิน ตัวนี้ นะครับ มันก็จะกระจาย กระจายแรงออกไป มันเลยเส้นอันตรายเส้นนี้มาแล้ว นะครับ ตัวนี้จะไม่มีปัญหา ยกตัวอย่างให้ว่าทำไมถนนกลางทุ่งนาที่เราเห็น บ่อยๆ ถนนเขาทำคันไว้แบบนี้ แล้วเขาจะมีเลนถนนอยู่แค่นี้ เลนถนนอยู่แค่นี้เห็นไหมครับ จะมีไหลทางอยู่หน่อยๆ เลยแนวอันตรายเห็นไหมครับ แนวอันตรายจะอยู่แค่นี้ แนวอันตรายจะอยู่แค่นี้ รถวิ่งมาเท่าไหร่ น้ำหนักมันก็ลงมานี่ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีปัญหา แล้วก็ถนนริมคลองก็เช่นกันเห็นไหมครับ ถนน ที่มีน้ำอยู่ น้ำจะเป็นตัวมา ค้ำยันไว้ แต่เมื่อไหร่ที่น้ำตรงนี้แห้งมาอยู่ในระดับนี้ เห็นไหมครับ ถนนมันก็จะสไลด์ ที่เราเห็นว่าถนนหายไปครึ่งหายไปครึ่งนี่ก็คืออย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเราจะทำรั้วเราควรจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างในการลดการพัง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ เราจะเจอว่าตีเข็มอีกแถวหนึ่ง ตีเข็มลงไป นี่นะครับ นี่มาอยู่ในระดับนี้ แล้วก็ทำสเตย์ขึ้นไปหลังไว้ บางคนก็จะกดต่ำลงมาเพื่อฝังสเตย์ไว้ข้างล่างให้มันมิดดิน ส่วนใหญ่ท่านก็จะตรงนี้ตีเข็มไอลงไป ตรงนี้ก็ใช้เข็มไอ เพราะว่าท่านคิดว่าแบบต้องการจะให้มันมั่นคงแข็งแรงเลย ผลออกมามันไม่ได้ดีนะครับ ก็คือ มันยังอยู่ในแนวอันตรายเห็นไหมครับ นี่ฮะบางคนเนี่ยมั่นใจแล้วว่าเราทำไว้แบบนี้แข็งแรงแน่ บางคนใส่ถนนอยู่ริมนี้เลย ให้รถวิ่งอยู่ตรงนี้เลย คราวนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ มันจะพาให้ทุกอย่างมันสไลด์ ด้วยน้ำหนักของรถตัวนี้กดลงมากดลงมาทำให้ตัวนี้สไลด์ แล้วเสาเข็มที่เราตีลงไปเนี่ยเข็มไอตัวเนี้ย มันจะทำงานหนักตรงนี้นะครับไอ้เข็มต้นนี้มันไม่ได้ มีปัญหาเรื่องของการหลัง เพราะว่าเข็มต้นนี้นี่คือรับน้ำหนักลงอย่างเดียว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเข็มมันไม่ได้จำเป็นจะต้องยาวอะไรมากนะ เพราะว่ามันรับน้ำหนักแค่นี้ แต่ป้องกันดินสไลด์เนี่ยมันคือเข็มต้นนี้นะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเข็มไอเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อจะ ป้องกันการหักจากด้านข้างนะครับ มันมีแรงลงมาแบบนี้มันทำให้ ผลักดินออกผลักสเตย์ออกผลักทุกอย่างออกแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ มันจะล้างกันโอกาสที่ ตรงนี้มันดันล้มออกมาแล้วมันทำให้คอหักตรงเนี้ยแคลกตรงนี้ได้นะครับ น้ำหนักกดเข็มไอเนี่ยกดลงไปเถอะมันไม่มีปัญหาแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้หลังด้านข้างนะครับคราวนี้ในการทำสเตย์เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการว่าทำสเตย์ฐานใหญ่ โดยที่ให้ฐานพ้นแนวอันตรายมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านทำสเตย์อยู่ในแนวอันตรายเนี่ยไม่ต้องห่วงมันก็ไปทั้งยวงฉะนั้นสเตย์เนี่ยท่านต้องเอาเข้ามาอยู่ในระดับแบบนี้นะครับ เพราะว่าดินตรงเนี้ยมันจะกดสเตย์ไว้แล้วสเตย์ของท่านก็คือหลังขึ้นไป มันไม่มีน้ำหนักที่จะลากมันออกมาเพราะว่ามันเลยแนวตัวนี้ไปแล้ว เราต้องทำสเตย์ทำคานตัวนี้ยาวเลยจำเป็นนะครับขอให้ท่านรู้ไว้ว่ามันคุ้มกว่าการที่ท่านทำสเตย์อยู่ลอยอยู่ตรงนี้ไปทั้งสเตย์ไปทั้งรั้วเนี่ยกับการที่ท่าน ต่อคานมาแค่ตรงนี้เองนะครับส่วนที่ท่านจะต้องเสียเงินเพิ่มมีอยู่แค่นิดนิดเดียวนะครับ คือนิดเดียวมากๆถ้าตรงนี้อยู่ระยะประมาณ สองเมตร ตรงนี้ สองเมตรสเตย์ของท่านเนี่ย ควรจะเลยแนวสองเมตรตัวนี้ยิ่งดี ให้อยู่ตรงนี้ยิ่งดี นี่นะครับ นี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ดีเลย คราวนี้แหละตัวนี้แหละสเตย์เนี่ยมันจะได้ประโยชน์มาก เห็นไหมครับน้ำหนักของทั้งหมดตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเนี่ยมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมาก ปัญหาของการทำรั้วคือสเตย์ การวางตำแหน่งที่ผิดพลาดนะครับ ระยะของ เอ่อเสาสเตย์สั้นเกินไป คราวนี้มันมีวิธีการไหมว่า เราไม่ต้องการทำสเตย์ตัวนี้ เพราะไม่อยากจะให้ฐานของสเตย์มันเข้ามาเยอะ ต้องการจะให้เป็นเข็ม เดี๋ยวผมวาดให้ดูอีกนะ คราวนี้ก่อนที่ผมจะไปวาดรูป การใช้เข็มให้ท่านดูเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูเรื่องของ การใช้แผ่นพื้นกันดิน ที่ทำกันอยู่ทั่วไปนะฮะในความสูงประมาณเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบท่านทำได้นะครับ ใส่แผ่น เสียบแผ่นตรงนี้ลงไป หนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นประมาณเนี้ยสามแผ่นสี่แผ่นท่านยังพอทำได้นะครับทำสเตย์ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ หลัง เราจะต้องไปจบอยู่ในคานนะครับเพราะว่าตรงนี้คือเสาเข็มเราจะไปเจาะไปยุ่งกับเสาเข็มไม่ได้นะครับ เกินเมตรยี่สิบเพราะแนวมันอยู่นี่แต่ปัญหาที่ท่านเจอกันก็คือแผ่นมันร่วงแล้วมันจะเกิดช่องว่างดินสามารถที่จะไหลออกทางช่องนี้ได้ ดินไหลออกทางช่องนี้ได้ นะครับ นะครับแผ่นพื้นที่ท่านต้องการจะเสียบลงไปตรงหัวแผ่นเนี่ยมันมีเหล็กโผล่อยู่แล้วนะครับ สี่เส้นห้าเส้นแล้วแต่ความแข็งแรงของแผ่นนะครับคราวนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องให้แผ่นมันเสียบเข้าไปข้างในนะครับนี่คือเข็มไอที่ท่านตีลงไปในแนวรั้วนะครับแล้วท่านต้องการที่จะใส่แผ่นพื้นลงไปเพื่อให้แผ่นพื้นตัวนี้เป็นตัวกันดินพังนะฮะกันดินสไลด์ออกคราวนี้ผมแนะนำว่าท่านไม่ต้องสั่งแผ่นพื้นให้มันลึกเข้าไปมากนะครับเอาแค่ว่าแผ่นพื้นเนี่ยมันเข้ามาติดอยู่ในปีกของตัวนี้ก็พอแล้วเวลาเราใส่ลงไปมันไม่หลุดออกไปพอแล้วนะครับเพื่อใส่เหล็กข้ออ้อย พาดไว้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เชื่อมติดกับปลายเหล็ก ของตัวแผ่นพื้นตัวนี้นะครับท่านเชื่อมติดกับเหล็กข้ออ้อยแล้วก็ให้เหล็กข้ออ้อยเนี่ยมันพาดผ่านหัวในฝั่งนี้เราก็อ้อมไปแล้วก็ไปเชื่อมติดกันไว้เอาแค่แผ่นพื้นตัวนี้เข้าไปติดอยู่ในปีกมันหน่อยหนึ่งเวลาเราทำงานเชื่อมเนี่ยเราสามารถดันแผ่นตัวนี้ ให้ไปติดอยู่กับปีกตรงนี้แล้วมันจะมีช่องว่างตรงนี้ที่ท่านสามารถจะ ใส่ลวดเชื่อมเข้าไปเชื่อมตรงนี้ได้ท่านเชื่อมทุกแผ่นเลยทั้งสองข้างเชื่อมให้มันติดกันเพื่อให้เหล็กข้ออ้อยตัวนี้แหละมันหิ้วไว้ไม่ให้แผ่นของท่านตกล่วงไปมากกว่านี้เชื่อมเสร็จแล้วท่านก็ขยับตัวนี้เข้ามาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ใช้ไม้แบบค้ำเอาทุกด้านนะครับ คราวนี้ก็เทปูนลงไป นี่นะฮะปูนมันจะลงไปปิดทุกอย่างที่เป็นเหล็กของท่านนะครับแผ่นพื้นของท่านก็จะไม่ตกจะเกาะเป็นชิ้นเดียวกันอยู่แบบนี้นะฮะคราวนี้แผ่นพื้นเนี่ย หลายๆที่เขาจะมีแผ่นเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับแผ่นเหล็กอยู่ตรงนี้ แผ่นเหล็กอยู่ตรงนี้ ท่านสามารถที่จะเชื่อม เชื่อมตรงนี้ติดกันเพื่อให้แผ่นนี้มันเป็นแผ่นเดียวเป็นเนื้อเดียวกันทั้งสามชิ้นมันก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันเมตรยี่สิบเมตรสามสิบท่านสามารถทำในรูปแบบแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ความสูงของดินของท่านเนี่ยเยอะๆสองเมตรผมแนะนำว่า ท่านให้วิศวกรเขาออกแบบนะครับ งานใหญ่ๆงานเฉพาะเรื่องของการทำรั้วเนี่ยหมดไปหลายล้านบาทนะฮะแต่พออยู่พักหนึ่งพัง ต้องทำใหม่นี่เห็นบ่อยเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็เคยเห็นนะครับงานรั้วที่ทำมารอบแรกอย่างดีแล้วแต่ก็ยังพังอยู่ยังต้องมาแก้รอบสองอยู่นะครับ อันนี้คือในรูปแบบที่ ในตำแหน่งตรงนี้ไม่ใช่เข็มไอนะครับเสาเข็มนี่คือจบอยู่แค่นี้นะครับ ของตรงนี้คือเป็นผนังคอนกรีตผนัง กันดินพังนะครับแรงข้างบนในดินตรงนี้น้ำหนักดินตรงนี้มันหน่อยเดียวมันไปผลักรั้วนิดเดียวนะครับแต่พอ เริ่มต่ำลงมาดินไปผลักเยอะขึ้น พอต่ำลงมามันก็จะยิ่งเยอะไปเรื่อยแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาแรงเหล่านี้มารวมกันมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับแรงหลักๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ฉะนั้นตัวสเตย์ที่ท่านหลังเนี่ยคือท่านหลังอยู่ในแนวหลังอยู่ในเสาในบริเวณตรงนี้นะครับในบริเวณตรงที่ ลงมาประมาณสักเกินครึ่งแรงถีบจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ไปถีบข้างบนนะครับฉะนั้นถ้า แรงสเตย์ไปลังอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงจุดประสงค์มากนักนะฮะ ถ้าใครอยากที่จะใส่คานตัวนี้อีกก็ใส่ได้นะครับลังให้มันเป็นชิ้นเดียวเนื้อเดียวกันไปแบบนี้ ท่านจะทำเป็นฐานใหญ่ก็ได้หรือจะตีเข็มก็ได้ในรูปแบบที่ผ่านมาเนี่ยคือเรา เราดึงลังในตำแหน่งตรงกลางเสาตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะเสาตรงนี้คือเข็มไอ เราจะไม่ไปยุ่งกับเข็มไอนะครับฉะนั้นเราก็เลยไปลังอยู่ในคาน แต่ถ้าในกรณีนี้ตรงนี้เราต้องเทเราต้องผูกเหล็กต้องเทปูนฉะนั้นตำแหน่งสเตย์ของท่านก็คืออยู่ในตำแหน่งนี้ได้ บางคนก็อาจจะลังแบบนี้นะครับเป็นคาน วิ่งอยู่ในระดับนี้ก็ได้ อันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วนะครับ แต่ผมจะแนะนำเรื่องของการกดเข็มไอนะครับส่วนใหญ่ท่านก็จะตีลงมาแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับแต่สิ่งที่ผมต้องการแนะนำคือ ให้แมคโครกดเข็มให้อยู่ในแนวนี้นะครับ แรงตรงนี้มันจะดึงออกมาแล้วจะทำให้คอมันหักได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านกดเข็มเอียงๆแบบนี้คานตัวนี้ดึงออกไปมันจะดึงให้ตัวนี้ถอน ไม่ใช่ดึงให้คอหักนะครับแต่มันจะดึงให้ถอนคราวนี้พอดึงถอนเนี่ยดินที่มันบีบอยู่ นะครับดินที่มันจับเสาอยู่เนี่ยทุกด้านเลย มันจะช่วยดึงเสาไว้นะครับนี่คือประโยชน์ ที่ท่านจะได้จริงๆจากเข็มไอตัวนี้นะในความยาวประมาณสักห้าเมตรหกเมตรเนี่ยรถแมคโครกดได้นะครับแมคโครกดเอียงๆอย่างนี้ได้เลยนะฮะฉะนั้นถ้าท่านต้องการจะตีตรง ควรจะเป็นเข็มเหลี่ยมนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับใช้เข็มไอได้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ท่านควรจะใช้เข็มเหลี่ยมนะครับถ้าท่านต้องการจะตีตรง แต่ถ้าเกิดต้องการจะกดเอียงๆแบบนี้ใช้เป็นเข็มไอนะมันกดแล้วมันลงไปง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ท่านบอกว่าท่านต้องการที่จะใช้เข็มไอนี่แหละ แต่ให้ยืนในแนวตรงตัวนี้ ก็มีเทคนิคแนะนำอีกก็คือท่านยืนให้ถูกหน้านะครับ ปีกของเข็มมันจะเป็นตัว ช่วย ล้างไม่ให้คอมันหักง่าย ท่านอย่าไปยืนอยู่ในแนวนี้นะครับ ต่อเหล็กตรงนี้ท่านต้องต่อเหล็กให้ดีนะครับ หัวเหล็กโดเวลของเข็มกับ เหล็กคานตัวนี้ที่ท่านจะใส่เอาให้แน่นไม่ใช่ไปมัดไว้เล่นๆนะครับ เพราะตัวนี้จะเกิดแรงดึง บางคนเนี่ยสเตย์ผิดอย่างมากเลย บางคนสเตย์นี่ก็คือท่านผูกคานมาอย่างดีเลย แล้วก็มาถึงก็มาเจาะรูจิ้มไว้ เจาะรูจิ้มไว้ ซึ่ง มันคือมันเกิดแรงถอนมันจะแยกออกจากกันนะครับ มันจะไม่ได้ประโยชน์นะท่านฝังเหล็กในเสาไว้อย่างดีนะฮะ เน้นว่าอย่างดีเลยนะครับ อย่าแค่ไปจิ้มจิ้มไว้นะ แล้วก็เผื่อเหล็กตรงนี้ให้ยาวหน่อยนะครับ เพื่อความแข็งแรงของมัน ข้อมูลเหล่านี้ผมบอกท่านไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นข้อมูลให้ท่านใช้ในการพูดคุยกับวิศวกรผู้ออกแบบ จะได้คุยกันรู้เรื่องนะ ไม่ใช่ว่าท่านไปยืนฟังเขาอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่มีข้อมูล พอมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยต้องแก้ มันแก้ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็มันอาจจะมีปัญหาลามไปถึงตัวบ้านของท่านด้วยนะครับ ฉะนั้นผมเน้นย้ำเลยว่าท่านควรปรึกษาวิศวกร งานที่ดีจะต้องไม่ใช้ความรู้สึกมาตัดสินนะครับว่าเคยทำมาแล้วไม่มีปัญหาหรอกมันอยู่ได้ ต้องมีตัวเลขความแข็งแรงจากวิศวกรนะครับ เพราะแต่ละงานเนี่ยวิศวกรเขาต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างในที่ดินของท่านนะฮะทุกๆพื้นที่จะมีปัญหาที่ไม่เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ผมก็จบไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ